โอ้โอ้ โอ้น้ำพอหลบแท้ ฮะ โอ้ มีแต่กระปู โอ้กระปูลายขนาด ปูปลาบ่มีทุกคนนะ ปลาบ่ซื้อบ่มีเลย ลายแต่กระปู มาแล้ว สวัสดีทุกคนสบายดีน้ำเศร้า โอ้ย บ่ได้ไปทางใดนะทุกคนนะมัน ฟ้าฝนนี่ตกเลยมันลิ้นเลยนี่คนเอ้ย คืนนี้ก็ตกเบิดคืนสอดแจ้ง เขาก็บ่ได้ไปทางใด จะน้อยสิไปยาม ตอนทุกคนเอ้ย ยามแยงอยู่หน้าอยู่แหละ ว่าสิถือปลาซิวหรือบ่ เขาก็อยู่หน้าโคกหน้าโน่นนะทุกคน ปูปลาก็บ่ค่อยมีปานใด นี่แหละ โอ้ย มืดฟ้ามืดฝนทุกคนเอ้ย อยู่บ้านอยู่ช่องบ่ได้ไปทางใดทุกคนเอ้ยเพิ่นจะเข้าป่าเด้อ ฝนก็ เอาทุกคน หลังจากฝนเอื้อนแล้วเฮาสิลงไปยามเบิ่ง แยงเฮาใส่อยู่ แถวไหนาแถวลุ่มนะทุกคนแถวหนองลุ่ม แต่ว่าเฮาก็หน้าโคนะทุกคน เบิ่งเขาก็ได้ เขาปีนี้บ่อยากงามปานใดทุกคนเอ้ย เพราะว่าฝนมันบ่ค่อยตกช่วงนั้น มันเลี้ยงไปป่านี่ นี่แหละเขาน้ำก็ได้ นี่ทางเขาสิเบิ่ง ลงไปเบิ่ง อันนี้เขาใส่ผ้าแยงดู ว่าปลาก็บ่ค่อยมีนะทุกคน อาศัยว่าปลาน้องสะนั่นแหละ มือซี่หรือบ่ฮะ ไปเบิ่งนำกันทุกคน นี่ เห็นแล้วเขาก็ได้ นี่หน้ายอทุกคนเอ้ย ปอกกระแตดบ่ออกซ้ำปีนี้มีแต่หญ้าแต่ยงโอ้ย บ่รอดเลยปีนี้ สำหรับปีหน้าเนี่ยเปลี่ยนแผนใหม่ทุกคนนะ มันสีดำเอาเลย บ่รอด หน้าดำ พอมาบ่เลยทุกคน หน้าดำทั้งหมด ทีนี้หน้ายอมีแต่หญ้านี่ ก็จะได้เขากันนะ ซับซ้อนกันหลาย เขาไม่ได้เขาดำ และน้องสาวอยู่ลุ่มเลยทุกคน เอ้า ลืมเอาหัวอาหารปลาลงมา เกลือปลาซะ โอ้ ลงไปเบิ่งทุกคน เขาใส่แยงปลาไว้ที่บ้านนี่ ปลาก็บ่ค่อยมีนะคนเพราะว่ามัน ขึ้นมาบ่ได้ปลาเพราะว่ามันเป็น พระไว้นานนะคน ให้ว่าปลาน้องนี่แหละ เบิ่งเขาสิเบิ่งก่อนทุกคน ว่ามีหรือบ่ ฮะ โอ้ โอ้น้ำพอหลกคือแท้ ฮะ โอ้ มีแต่กระปู โอ้กระปูลายขนาด ปูปลาบ่มีทุกคนนะ ปลาบ่ซื้อบ่มีเลย ลายแต่กระปู มาแล้ว <laughs> ตึกแต่ปลาเลี้ยงบ่นี่ <laughs> โอ้เบิ่ง แกะออกมาทุกคนนะ ฮะ นี่ ปลาเข็งปลานี่ โอ้ย ยังไปปลาบ่ได้นะทุกคนโซนี่ ปลาพ้นมันเล็งเลยฮะ เราก็ไม่ได้ไปทางใด อ๋อกระปูเพียบเลย ฮะ โอ้ย มีแต่ปลาเอียนหน่อยทุกคนนะ เขาสิปล่อยทีมเอียน หลายแต่กระปูทุกคนเลย เอาพยายามอีกดวงหนึ่งทุกคน ทั้งลุม ฮะ ปลาน้องสะกับสลาเต้ทุกคน โอ้ยเขาก็ได้ เห็ดหน้าวานทุกคน เบิ่งเขาสิเบิ่งอยู่นี่ทุกคน ถือหรือบ่ เขาเช็ดใส่ท่อนะทุกคนใส่อันนี้นะ ใส่ท่อใส่หยังเพราะว่ามันถ้าปล่อยไปมันสิขาดนะทุกคนเนาะ ตาเบิ่งกันทุกคน สิมานหรือบ่ ถือหรือบ่เอ้า โอ้ เอาสิดำเบิ่ง โอ้ ปลา โอ้ปลา มีปูมีปลาทุกคนเอ้ย จังซี่แหละมันก็ได้ เฮาบ่อยากเฮ็ดตอนเฮ็ดดี เพราะว่าเฮามันเป็นนาโคกนาโนนนะทุกคน มันไกลจากหาวจากห้วยจากฮ่อง ใช้ว่าปลาเลี้ยงนี่แหละ ถ้าเฮาบ่เลี้ยงก็บ่ได้กินทุกคนเอ้ย ได้ปลา ถือแต่ปลาเลี้ยงสี่ห้าโต แต่ว่าเฮาสิปล่อยคืนทุกคนนะ ปลาเลี้ยงเฮาสิบ่เอา เห็นก่อนทุกคน โอ้ ปลาค่อตัวหนึ่ง หลายแต่กะปู โอ้ย หลายแต่กะปู ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง โอ้ย ทุกคนเอ้ย ฮะ นี่ทุกคน แต่ว่ายามก็บ่หมานทุกคนนะ เพราะว่าน้อง นาเฮามันเป็นนาโคกทุกคน บ่ค่อยมีปูมีปลานี่แหละ แต่เฮาบ่เลี้ยงบ่หยัง ไป ขึ้นไปเลยทุกคนเอ้ย นี่แหละ เขายังเขียวไปเลยทุกคน แต่ว่าเขาเผาเมาเบิดแล้วแถวนี้ เฮาสิปล่อยเลยทุกคน ปลานี่ ฮะ ขออนุญาตทุกคน คลิปนี้เนี่ยขอหยุดส่ำนี้ทุกคน ฝากติดตามในคลิปต่อไป ยังบ่ได้ขึ้นภูขึ้นป่าเลยทุกคน ยังบ่ไปทางใด เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกหนักในช่วงนี้ทุกคนนะ ทันได้ไปทางใด เอา ฝากติดตามด้วยทุกคนเด้อ ฝากติดตามคลิปต่อไป โอ้ อากาศครึ้มทุกคนเลย